เขาสิติดต่อใครได้
บ่มีอาการไปจับมาอีกเขาหนีบ่ได้เคยหนีแล้วอะตามคนโดดน้ำคลองลอยไป
สบาย
พี่น้องก็นำท่านเขามาสอน
สบายดี
สบายดีสบายดีพี่น้องปกปายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศ รอบสองทุ่มพี่น้อง จะลงไปยามโต่งอีกแล้ว หลังจากที่ฝนตกเซาลงไปยามช่วงสี่โมงกว่าเนาะลงไปก็ฝนตก ก็ได้อยู่บ่หลายพอได้กิน แล้วที่นี่ฝนตกแห้งก็เลยพากันขึ้นมาช่วงค่ำแล้วที่นี่บ่ทันได้ลงไปเลย ก็เลยว่าสิพากันลงไปยามโต่งพี่น้องเนาะแต่ว่าป่าอันเก่าก็ยังบ่ทันได้เอาขึ้นมาอยู่เด้ ตอนแรกคิดว่าสิมีคนลงไปเฝ้าบัดบ่มีลงคนลงไป ฝนเซาก่อน ป่ากับปลาไว้ในถังอ่ะ ตัวยามแล้วไผ่ไผ่นั่นบ่แม่นเขาลักยามโต่งแล้วบ่คิดว่าฝนสิตกแฮงตกบ่หยุด ว่าสิให้เขาลงไปเฝ้าอยู่พอขึ้นมาเพราะว่าฝนเซาเดี๋ยวสิลงไปยามโต่งกับซิมอนพรไซกับน้องเหมยมันก็ตกแห้งอยู่แต่มันตกบ่เหิงป๊าดเถอะยังมืดอยู่เด้บ่เห็นเดือนเห็นดาวสงสัยสิตกอีกรอบเดึกอยู่มื้อนี้ตกสองรอบเนาะรอบเช้าช่วงสายๆแปดเก้าโมงตกอยู่แล้วก็ตกช่วงค่ำสี่โมงกว่าแต่ว่าน้ำไหลบ่แห้งดอกแต่ว่าเขาเป่งน้ำแน่เนาะจากไหนาไผ่ผู้ใดซะอยู่ผายนะฮะ
คืออยู่ภายถึงเนาะ
บ่แม่นเขาลักยามโต้งแล้วบ่
บอกคืออยู่บ่อนปล่อยป่าที่บ่อนปล่อยปลาซิงปล่อยเนาะ
อยู่เทิงบ่
คืออยู่ในบ่อนน้องน้อย
บ่แม่นน้องนู้นน้องน้อย
เนี่ยเบิ่งน่ะน้องน้อยมันคือ
บ่แม่น
ก็อยากให้ฝนมันตกแห้งๆอยู่เนาะพอสิได้เกี่ยวข้าวแล้ว
ที่อยู่บ่อน
ป่าสิได้ลงโตง
ปลาข้อ
อุ้ยปลาอุ้ย
ปลาข้อ
โอ้
ในใส
ไงหนึ่งบาท
ตัวใหญ่บ่
ตัวนี้
โอ้ท่านผู้ชมอย่าเยื้องไฟใส่
มันบืน
นี่ ป่าบืนท่านผู้ชม อาจับเอาให้มันได้เลยอย่าให้มันปุดเด้
พูดลงน้ำได้
คนละข้างให้
เอาจับจับ นี่ ปลาข้อบืนท่านผู้ชม ได้แล้วหนึ่งตัว
ตัวหนึ่งเดี๋ยวดู เพื่อนเขาหันหรอปลูกป่านี่จ้ะ
แม่ เรื่องระบาด
บ่หาเหล็กแทงลงมาแทงป่า
ไม่ลงมา
เอา เอาลองไปเบิ่งบอลนั่นไป
ยังขี่ลงมาอีกอยู่
อุ้ยเฮ้ย
เนี่ย
ปลา
คนน้อยคนน้อย
ป่ายัง ปลาคออีกแล้วท่านผู้ชม นี่ เอารถจับใส่ทางรถ
ดูว่าแต่ว่าได้
มันบืนเดี๋ยวฝนตกแล้วมันบืน แต่ว่าน้ำบ่ไหลมันก็บืน
มันไม่เคยเห็น
สิมอเขาใส่น่ะ ลงมายามโตงขึ้นไปสิลงพากันลงมา แทงป่าอีกเด้
เราควรให้เราไปเจอ เราเรียนรู้
นี่น้ำไหลแบบนี้มันสิโจโลเจเล มืดฝนเด้พี่น้อง
ยืนมา ยืนมา เราหาเราแจ้งป่า
เขาเจ้าเฮ็ดหยังมาแทงป่าบ่
เออ ต้องเวทแล้วสิเด็กแค่ เอาเนี่ย เอามาขาวตุ่ม
บ่แม่นเขามาลักยามโต่งแล้วบ่
เจ้าขโมยคืออย่าง
ตอนนี้คนเสียงของ แม่ คนจะมีคน
เธอลงมาขอ
เพราะว่าโต่งมันก็ไกลมันบัง บังสระอยู่ ถ้าแม่นมีคนมาลักเยื้องลักยามก็สิ สิบ่เห็น ส่วนใหญ่อะ คันฝนตกกลางคืนก็ได้ลงมาเฝ้ากลางคืน มานอนเฝ้า ย่านเขาเจ้าอัน
เดี๋ยวเรามาไกลดู
มาลักยาม
มาเลยเป็น
มันก็มีขโมยอยู่ คนที่ลักยามของผู้อื่น มื้อนั้นซิมอนพรไซอัน ไปใส่เบ็ดกบ เบ็ดหลังไหนที่ถือกบน่ะหาย
ไปเบิดเบ็ด
เขาเอาไปเบิดทั้งเบ็ด
กบเอาไปเอาไปบักได้หลายหลัง
หายบักหลายๆหลังมันถือกบเขาเจ้าก็ถอดไปเลย
เอาไปทั้งเบ็ด
กบกับว่าโอ้เจ้าวันแล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งท่านผู้ชม
เอาไข่ จับไข่
สิมาใส่ลงมาเผาเด้อ คันป่าลงหลายลงมาเผา
ลงครับ
ของสิเจ้าลงมาหยามละ
พ่อลงมาอย่าง
บางคำนี่ ตั้งแต่มืดๆได้ลงมาแล้ว
นี่จะไปที่อยู่ดี ฟันไฟหรือฟันไงวะ
บ่เห็นป่าบ่
โอ้ปลาดุก
ปลาดุกบ่
มันอยู่
ปลาปลาคอโจโลตัวบักใหญ่หนึ่ง
ตัวใหญ่
เห็นบ่
อยากแลกตอนนั้น
นี่ปลาดุก
เบิ่งนี่ปลาคอท่านผู้ชม
ปลาคอหรือปลาดุก
เห็นบ่ล่ะเยี่ยมไผใส่ดู
เรื่องใครเนี่ย
นี่ไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยไปเรา
ปลาคอมันโจโลจิเล่ใช่ไหม
ไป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  แต่ส่วนใหญ่น่ะกลางคืนน่ะปลาดุกลง
แล้วขางนี่เว้ย ปลาดุกเว้ยปลาดุก ไอ้บอกมันชัดเจนเลย
คันฝนตกรอบ เดึกแล้วพากันลงมาเฝ้าโลด
ลงมานอก
ส่วนใหญ่กับพ่อน้องเมย กับพ่อใหญ่สร้างผัวยายรุ่น ลงมาเฝ้า แต่ว่าน้ำมันก็ไหลอยู่
เอาไปใส่ลงมา
ผู้ใดลงมา
จ้ะ
พ่อใหญ่สร้างบ่ สีเย็นๆหนาวๆพี่น้องเพราะว่าฝน
เอา
หยุดตกแล้วมันอันนั้น
ไผ
ว่าปลาโคน้อย
ว้า ดโต
ปลาโคน้อยปลาเค็งน้อย
อ่ะมันโอ้นี่นี่นี่ปาด โอ้ย
กำให้กระลุง
ปาดมันยังมี
ไปลงมาเผานี่
ปาดจะลงมาเผาลงมาเผาเด้อ
เออ
เบิ่งแน่พี่น้อง
ปลาเค็งปลาโคน้อย
ปาดเบิ่งแน่นี่
เมื่อเราไปซื้อลงมาเผานะ
ปาดโถ ลงมาเผาโลด
เออกันเลยเนื้อข้าวเดียว
เดี๋ยวเขามาลักยามเบิดนี่เบิ่งแน่พี่น้อง
จะปลาเค็งหน่อยปลาโคน้อย
ปาด บ่คิดบ่ฝันว่ามันสิลงหลายเป็นนี่ เบิ่งแน่ พี่พี่พี่
เค็งเงินยัง
ปลาดุกนี่มันเบิดกันแล้วนี่ ปลาดุก
เดี๋ยวนะลงมาเผาลงมา
นี่ มันหลายปานนี้ลงมาเฝ้าลงมาเฝ้า เบิ่งแน่พี่น้อง
แก่
อันนี้มันพูดพูดเห็นบ่ เออแก่นี่ปล่อยลง
แต่มัน
มาแก้
มันคนละขางที่คือ
ว่าอย่างนี้ครับ
อันนี้เขากั้นเป็นอันเป็นลีดมันพี่น้องเวลามันลงแล้วมันบ่สามารถขึ้นได้สั่นแล้วมันปีนขึ้นเนาะ อืมปลาเข็ง วางคำนี่บ่บ่ได้ปานนี้เอามามาแกะ แกะแล้วก็ไล่ลง ดีเด้อยังลงมาไวสั่นแล้วเขาสิมาลักยาม
เขามาหลักยำ
แม่งเขามาเอาหลายรอบบ่นี่ฮะ
เดี๋ยวที่มันเจ๊กขึ้นไปได้ ไล่ลง ขึ้นไปไล่ลง
มันก็ต้องเกิดว่า
ไม่ดิ
บ่ว่าขึ้นมาไล่ลงก่อนมามานี่กวนลง
มันมีกระตอนน้อยๆดีใช่ไหม
จอดไม่ได้นี่
เออเอามา กับถังนั่นแหละเมย
มันจับในมัน ไม่ไง บ่เอาไปไล่ลงซะก่อนถึง เออแต่ยับเข้าไปใน ปล่อยดิ้นเลยยับเข้าไปใน
อาซิมอนเจ้าขึ้นมาไล่ลง ให้น้องเมยอันอุ้ยเร็ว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 มันมันสิขึ้นนะ อ๋อ ป๊าดพี่น้องมึงเนี่ย
ลองลงหมด
เฝ้าเด้อ เดี๋ยวขึ้นไปแล้ว
ยับเข้าไปใน
ให้พ่อน้องเมยแล้วมาเฝ้าพอป่ามันกำลังลง
เห็นอยู่ไหมนะขาดกันนะ
โอ้ยเต็มอยู่ทั้งลูก
แท่น้ำนะก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง
จับที่ไว้นะ
เนาะเพราะว่าฝนมันบ่ได้ตกหลายมื้อเลยมันลงบัดทีนี้
นอกนิดไหม
อย่าพาไล่ลงเบิดแล้ว
มันลงมาทางนั้นได้ทั้งลิ้นมันทั้งลุม
มอน ข้างลุ่มน่ะ เขย่าเขย่าเขย่าไม้อ่ะ
ลงมาละ ไอ้บ่
มาละมะ
มาละมาละ
เอาเขย่าไม้ไหมยกขึ้น
ยกไม่ลงเลย
เฮ้ยเบิ่งดูนะนั่นดู
เออ
อืมพี่น้อง
ตามที่กันหน่อย ลงแล้ว
ปลาเข็งเพราะว่าตอนขึ้นไปอ่ะ หาโมงกว่า
โอ้ย ที่มันลงนั่นละ
มุ้ยผมมาเผา แต่ว่าตอนนั้นน่ะมันกำลังสิลง เขย่าเขย่ามันเกาะ อืม
ว่าที่บางรวมด้วย
ไปแล้วคุณตัวหนึ่ง
เดี๋ยวจังผูกซิมอน ก็ยากหรอก
ยาก
เดี๋ยวจังผูก เอาถังถังถัง
จับเอาไป
ให้มันพากไม้ก่อน
อันใส่คือบ่อถังใส่อันเด้
คือบอกทางใส่น่ะนะ
อ่ะ ปาดท่านผู้ชม
เอามา
เดี๋ยวค่อยสิเข้าไปตักอยู่ในพูนแตกสวดสวด
บ่อยากเชื่อ
อยากเชื่อสายตา ว่าฝากดู
ทำไมหมู่ม่านได้คือทำใด
ท่านบ่มาเขาลง
ไฟเขาเจ้ามาพี่น้องเห็นบ่ ไฟเขาเจ้าเลี้ยงลบไปลบมาเท่านั้นต้องมาเฝ้า
โอ้โคตร
มาดูท่านผู้ชม
โคตรหนักเลย
จังไหนรู้สึกจังไหนอันพอใจ หลายตกใจยังบ่แม่นงู
เด็กตกใจที่มันหลาย
เบิ่งแหน่พี่น้องปาด
เด็กเจ้ามันบ่เคย
อาเศร้าลงมาทางนี้นะ
บ่เคยเห็นมันตั้งหนักเลย
อาจจะ เนาะปกติปลาเข็งมันลงกลางเว้นในกลางคืนบ่ค่อยเห็นลงจักเทื่อ
ป้าด
อืมท่านผู้ชม อามอนเจ้ามาทางนี้ เอาถังมาเดี๋ยวขอยสิตักใส่ เบิ่งแหน่พี่น้อง
หลายเกิน
ปลาดุกมีบ่
นี่ให้ได้ตัวหนึ่งตัว
มีบ่
อืม
ตัวมันก็
ปลาเข็งลงหลายอาเจ้าถือถังอันถืองวงมันอ่ะจับงวงมันอ่ะ
จับลงมาได้
จับงวงมันอ่ะ
เจ้ามันสิบ่พอพอทาง
เออเอาย้อนลงมาเนี่ยเออ ขอยสิตัก เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งว้า เบิ่งแน่บ่เคยยามกลางคืนได้หลายปานนี้จักเทื่อ ปลาคอก็ได้หลายอยู่
โอ้เป็นแต่เต้น
โอ้ทาง
ป
ออก
กัน
าดจังไดกันได้ลงมาเฝ้าเด้อซิมอนเนี่ย
ว่า ลูกทางหนึ่งก็บ่พอได้นี่
ข้าเจ้าลงมาแทงปากอ่ะ
ทางหนึ่งก็บ่พอได้สองทางเลย
มาเผาพร้อม อุ้ยสองทางเลยเมย
มันเต้นเอานะ
เฮ้ย
ไปเอาทางมาอีกมันเต็มแล้วนี่มันเต้นออกมา
เอาทางใส่
ปลาลุงก็ได้อันนั้นมันบ่รุดตัวบ่
ปลาบ่
รุดแล้วไปบ่ไม่ข้ามไปอยู่เลย
โอ้มันมันสิลงไปไหม
เออเอาไปเอาถังมาเร็วๆถังนั่นนี่
จับจับ
ถังนั่นนี่นี่ เออเอามาเร็วๆ
วิ่ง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 
เอาเอาถือถือถือไม่ เอาจับจับ
เอาที่เห็นไทยไทยลำไทย
โอ้ยใช้ไฟเงิน
เบิ่งในพี่น้อง อืม
หาน้ำมาปิดย่อขึ้นอีกมัน
ป้ามันขึ้นมาหอดพี่ละ
เบิ่งในเต็มสองถัง
มันเนาะ
โอ้เสือเลย
บักดัก
มันต้องอัน
มีช่องทาง
บ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้เด้ พี่น้อง มาเอาไปไปทอดนี่เป็นหยังไปเข็งเนี่ย อุปกรณ์ตัวน้อยก็ลงหลายเด้นี่
ตัวมี ตัวใหญ่มันจะอยากมีตัวหน่อย
เออรอบรอบก่อนคือปลา ปลาข้อน้อยบ่ได้หลายปานนี้
นี่มันตัวตัวน้อย
เบิดแล้ว
บ่ได้บอก
โยกเบิ่งดูถังนี่
นี่นี่
โอ้ยโอ้ยอย่าพาโยกเด้
นะ
อ่ะ
มันยก
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอานี่งมไว้ซะแล้วมันสิเต้น
เอาเอาออกก่อน
เออเอาไป
เอาไปที่ลาน
ผู้ทางนั้นบ่เต้นออกเอาไปรถ
โอ้
ยกบ่ขึ้น
ยก
โอ้ยมันความได้ซิมอนไปยกซอยได้ไหม จนยกบ่ขึ้นพี่น้อง
ขึ้นไปยกขึ้นทาง เอายกขึ้นทางข้างล่าง
มันหนักมันเต็มถังยกบ่ขึ้นมึงในถังใส ระวังในเมยมันขาดลงน้ำได้
ขาดพูดได้ทางไหน
ไป
โง่ทั้งบ่มีน้ำนะ
ปาด เรือเสือพี่น้อง
ทองทางครึ่ง
โอ้
ทางครึ่ง
ป่าเกือบสองถัง
นี่มันคือมันเคยได้ลายแบบนี้ จะไม่หา
พอใจว่าบ่เคยได้หลายปานนี้ เบิ่งในพี่น้อง ถามว่าน้ำมันไหลแห้งบ่บ่
น้ำมันก็ไหลแต่มันไม่ยัง
แต่มันแดดหลายมื้อมันบ่ได้ลงที่นี่ มันก็เลยลงซ้ำนี่แหละน้ำ บ่แม่นลงอีกแล้วบ่นี่ ลงมาเฝ้าเนี่ยลงอีกแล้วนะ
มอนมอนไปบ้านแน่
ป่ายัง
โอ้ปลาเค็งอ่ะ
โอ้ก็ยามันเถอะ มัดไว้คือเก่าอยู่บ่ เดี๋ยวไปดูปลาท่านผู้ชม ได้หลายคักเด้
ป้า
ช่องทาง
เอาขึ้นมาตั้งเตียงพี่เมย เดี๋ยวอันขึ้นไปสิให้พ่อน้องเมยกับ สิมอดพอใส่ลงมาเผา
โอ้โห
เบิ่งแน่พี่น้อง
โคตรเยอะ
นี่เต้นออกแล้วเร็วๆโอ้ยออกอีกแล้ว
อืม นี่ตรงกล่องเลย
เอาอันนี้ไปล้างเอา
นี่ เบิ่งแน่บ่ได้มีปลาอุ้ยมันเต้นอีกแล้ว
อุ้ย อุ้ยขอเต้
บ่ได้มีปลาซิวพี่น้องมีแต่ปลาเข็งกับปลาคอเนี่ย เนี่ย
มูเห็นเหรอ
เนี่ยเบิ่งแน่ได้ถังเครื่อง อืม แต่ว่าเนี่ยอันนั้นไปเทอันออกมาในถังนะยังๆอยู่เลยเทใส่สวิงนะผู้หนึ่งเทเร็วๆ จับสวิงเท อันนี้ยามบ่บ่อันจับสวิงออก
เราจะวิ่งออก
เออแล้วมันเต้น
เอ้ย
อันนี้ยามตอนอันช่วงค่ำได้สำนี่เนาะ
เย้
เอามาเทใส่แล้วก็
เดี๋ยวเขาเจอกัน
เดี๋ยวมันสิเต้นต้องตักเอา ต้องหาแนวงมเมื่อไรใช่มันกระโดดออกเบิด
เอาสวิงงม
เอาสวิงเนี่ยงมมือกับอันนี้
มันสิงมอยู่หิวอากาศมัน
ลุงลุง
เอาถ้วย
นี่ได้ออกอีกแล้ว
อ้าว
ได้หลายครับพี่น้อง ห้ามความ เมื่อละพี่น้องเดี๋ยวอันสิให้อันพ่อน้องเมยลงมาเนาะ พอเราสารแหอยู่
ไปลงมาหาหนังทันที โอ้โห
ป้าหนูอยากเสือเลย
ประมาณ
ป้าเสียงจบเจ็บจบเจ็บอยู่
ประมาณสองสามโล
หาโล
พรชัยบอกว่าบัวอยากเสื้อสายตา บ่เคยยามกลางคืนในหลายปานนี้จักเทือ ปกติปลาเขียวอุ้ยเดี๋ยวก็ขวบ หามบ่นะหิวผู้เดียวบ่ได้
เยอะมากเลยนะ
หาม
ขายจะขายเนี่ยกันเนี่ย
ยาย มาเบิ่งในป่าได้หาบหนึ่ง โพดโพเกิดมาก็บ่เคยเห็นเด็กกลางคืนหลายปานนี้จักเทื่อ เอากระมังลงไปเลือกเร็วๆเร็วๆ ลงไปเพอกล่องอุ่นอยู่ในปากมันอยู่ แม่ลงมาเลือกป่าแม่ เบิ่งแน่นะ
วัน
นี่เนี่ย
บ่ได้เข่งถึงบ้านน้ำ
ลงไปเฝ้าเด้อฮะเอากะละมังมาบุญ ยายลงมาเบิ่งนะยาย
เอาแล้วแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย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 
พี่พี่เอามาดิ เอาหมวกออกดู
โอ้เอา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 
นี่นี่ อันมาเก็บเลือกอันแยกอันปลาเค็งออกปลาข้อออก อาเทลงแล้วมาเต้น ไปเอาทางใหญ่มาอีกบุญ
อันนี้แค่ลองบอก
แม่ลงมาเบิ่งดูแม่ แปลว่าอันทางใหญ่มาบุญ
เฮ้ย
โอ้ย
บุญ
อืม
เด็กกระซ้ำนี่ ได้เกี่ยวเนี่ยเบอร์คอใหญ่
เร็วๆปลาข้อนะเก็บอันใส่ทางอันนั้น
มัน มันจะดูดูจะดูดูไปแล้ว
ลงไปพอกองอุญุอายุขแม่นคนลักตักอะไร
เบิร์ด
คนเขา
เบิ่งแน่ท่านผู้ชม ปลาข้อนะเก็บที่ถังใหญ่ เดี๋ยวเอาถังอันใส่ถังใส่นะไปปลาเค็งอ่ะ
เอาไปล้างก่อน
พระก็มาครับเหลือทั้ง
เบิ่งแน่พี่น้องปลาข้อกับ ตัวน้อยกับปลารดก็มีเด้
ไปรถเลือกออกต่างหากแล้ว
ปลารด นี่ ปลารดเลือกออกแซนตะกร้านะ
แล้วมันตาย
ปลาดุกก็มีไหน
สามปากเลย
ปลารดนั้นมันตายไว้
ว่าขังบริกุมมือกุมเว้น
แต่ว่าปลาข้ออันตัวน้อยก็หลายได้แม่รอบนี่ ปาดลงไปบกคิดเนาะซิมอน
ลูกปากกองมันเนี่ย
ลงไปพอกองโอยยในปาก แยง
มันแดดเด้ช่องชะมือนี่นะมันแดดก็ลง
มันแดดหลายมือแล้วมันบ่ได้ลง แท้กับน้ำก็บ่ได้หลาย
น้ำอะไรจะหลอกจะหลอกมันลง
แม่นบ่
น้ำน่ะบ่ได้แห้ง พี่มวย อันนี้เก็บเสร็จปลา
ปลาเค็งปลารถ
พอต้องคัดแยกออกพี่น้องปลาข้อปลาเข็งเพราะว่าเดี๋ยวมันปนกันมันสิตายเนาะ
เยอะนะครับปลาเค็งนะ มันไปทางแล้ว โว้มครับเอาแล้ว
เพราะว่าสิได้แบ่งกันนั่นแหละ แบ่งกะหกเจ็ดครอบครัว อื
ปลา
ม
ขากเลยเนาะไปเลย
โอ้
ยกละ
น้ำบนโลกเอาเห็นคำ
นี่ คือซีเมนลงรอบนั่นแหละเพราะเขาขึ้นมาแล้ว
มันลง
มันลง
โฮมเฮนะกลางโฮม โฮมยังไรเจาะๆกันยังวะนะ
น้ำมันบ่ได้หลาย
โยปลาดุก
โอ้ระวัง
มาเบิ่งดูยาย
เห็นกูเป็นแล้วเว้ย
มีแต่ปลาเข็งกันส่วนใหญ่พี่น้อง
เอาสามารถ
ปกติบ่เคยยามกลางคืนในหลายปานนี้เด้
เจาะอีก จุดน้อย
เดี๋ยวเด็กๆลงไปยามอีกรอบเนี่ย
นี่ปลาเค็ง กระโดดเลย
ปลาเข็งปลาอัน
มาเล่นได้อยู่
อย่าไปกะจับเลย อย่าไปกะจับเลย
ไม่ได้
อย่าไปกะจับเลย
ปลาดุกนะ มีอยู่โตสองโตนี่ล่ะ
เยอะลูกนั่น
แต่ว่าปลาดุกบ่คือบ่ค่อยลงบ่
ปลาซิวกับลงเนาะ
ปลาซิวก็บ่ลงแต่ปลาซิวเนี่ยอยู่ในไหน้าเนี่ยยั่วๆแต่บ่ลง
มือ มือมือมันแดด
ส่วนใหญ่กลางเว้นเนี่ยมันบ่ค่อยลง
ปลาซิวมัน ปลาซิวมันลงกลางคืน
ปลาซิวมันลงกลางเว้น
มันลงกลางเว้นไอ้มันค่ำแล้วมันบ่ลงปลาซิวฝนตกสามค่ำ
พระเจ้าช่วย
นักรถเอา
ลองไปลูบหัวปลาดุกเด้อซิมอน
โอ้ยระวังระวัง
ปลาดุกนี่
ปลาดุกบ่เอากระต้องนะตัก
ตักเอาได้สู
เอาก่อนมั้ง
นี่ครับ
เอาใส่ใส่
นี่นี่ใส่
ออกเอาเค็งออก
ปลาเค็ง
เบิ่งได้ปลารดก็ได้หลายเติบ
อืม
ปลารดน่ะก็หลายเด้
ตัวใหญ่เลยเนาะ
ปลาเค็งไหนเอาลงใส่กันได้ด้วย
ปลารดท่านผู้ชม มาดป่าเข่งท่านท่านผู้ชม
ไม่ได้ปลารส
เรียกปลารด
สาวน้อยตัวหนึ่งไปเอาขึ้นมา
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยปลาเข็งแต่ว่าปลาละข้อรอบนี้นะตัวน้อยก็หลาย เรียกปลารดนะปลารดเนี่ยเอา
หลาย
เอาบ่ได้สัก
ไหม
นี่
เนาะมันรีดรีดรีดไปไว้คือยังปลาโลด
ปลารดหลายตัวเดี๋ยวมันลง
ไปอีกแล้วเลย
โมปดู
เออมันก็นั่ง
หลังจากที่แดดมาสี่มือพี่น้อง กลับมาผลตกอีกทีป่าลงบักหลาย
แต่ทางตัวนี้
เดี๋ยวตอนเช้าอ่ะลงไปยามอีกรอบเนาะ
มันจะลงไปต่อเช้า
อันนี้รอบดึกนะจ๊ะ รอบสองทุ่มเดี๋ยวรอบดึกๆก็สิได้ลงอีกรอบ
ตักไปโลด นี่
นี่
มานั่งคัดป่าเบิดขึ้นเนี่ย
ป้า
ดีแต่ปลาซิวบ่ลงคัดปลาซิวลงสิมานั่งเลือกปลาซิวอีก
แต่ว่า ใครจะไปเลือกเนื้อ
อืมอันนี้มันเป็นป่าหน้าพี่น้องมันบ่แม่นป่าห้วยเนาะ มันเลยบ่ค่อยมีอันขี้เหงื่อบ่มีใบไม้
เว้ย
หลายคู่หลายคนก็สะอ่อน บ่าวหมีบอกเลยว่าปีนี้น่ะ
ก็ปลาเค็งปลาเลือกปลาเนี่ย
หลายคักป่า
เลือก
แต่ว่า
คงกันหน่อย
น้ำยังบ่ทันมาฝนก็ยังบ่ทันแห้ง เนาะ
ตัวเรา
แต่มันก็ลงอยู่พอฮอดฤดูมันลงแล้ว
เดะสองมือ มันจะเดะ
โอ้ยมันจะประเค็ง
นี่ โตลง
แล้วข้อว่ามันเป็นตัวหน่อยก็ลายเนาะ
ตัวน้อยหลายปลาคอรอบเนี่ยแต่เก้านะมัน
แต่
เงี้ยตัวใหญ่เด้
แต่ยังมีบ่อนเลี้ยงให้มันใหญ่เนาะ
ไม่ปลาเค็งหน่อย
โอ้มันสิเลี้ยงมาใช่ไหมเออ
อันนี้ก็แบ่งเบิดตระกูลพี่น้อง เฉพาะอยู่ครอบครัว
เอาด้วยสั่งเอาวะ
หกเจ็ดครอบครัวอยู่ตรงนี้ก็แบ่งกันเบิด และญาติพี่น้องอีกมาหาผู้นั้นผู้นี้บ่มีป่าก็แบ่งกันไปอีก ถึงว่าสิได้หลายก็ตามแต่ว่าแบ่งๆกันไปแล้วก็ได้ผู้ละ
ปลาดุก สามหัว
ผู้ละหน่อยก็พอกินอยู่ เนาะ นี่
โอ้ปลาเค็ง
ปลาคอน่ะเบิดละ
โอ้
ยัง
มันจะลายเนาะ
มันมีแต่ตัวน้อยๆเนาะพอดีเลย
อยู่เพื่อน
พอดีแบบ
กระดูกเนาะ
นี่ปลาคอพี่น้อง ปลาคอก็มีตัวน้อยตัวใหญ่
จัง
ตัวน้อยก็มี ก็ได้หลายอยู่
เมื่อครั้งไทยทำมันเป็น
เดี๋ยวนี้ปลาคอ
ครั้งน้ำกันได้ไม่ใช่ตาย
ดูปลาดุกปลาดุก
มีบ่อนขัง
ลองปลาดุก
โอเค
ปลาเค็งนะพอดีทอด
นี่ มันลงไปนี่เลย นี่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 
ยังก็
ขอนแจ๊กแจ๊กปลาดุกมันจะลง
ตายละ
ปลาคอปลาเค็งพี่น้องปลารด
ปลาดุกมันจะสิลงบ่แม่นจะสิลงเขา
ให้ตัวอย่าง
อืมหาว่าวางชุมเฮาลงนี่ไผเต็ม
ไผ่เขาเยื่องอยู่แถวน่ะ
เที่ยวนั่นแหละ
แถวข้างนะ
บุลงเผาเพิ่นแล้ว
อ้อมๆแถวน้องอ่ะแหละ
เขากำลังย่างเลาะอยู่แถวน่ะ แจ้งมันเขาแล้ว
ทางไรกระตองก็มีอยู่แล้ว
ห้างกระตอง
นั่นแหละพี่น้องจ้ามานี่ก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้นะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจรอรุ่นรอบต่อไปพี่น้องแต่ว่ารอบเดือกกะอาจจะ
ไปที่ก็มีแต่เวลา
เป็นซิมอนพรชัยพอน้องเมยลงไปเฝ้าเนาะ
ไม่เซ็กกับผม
รอบเศร้า รอติดตาม
นอนรับกันรับคุณ
ฤดูปลาลงโต่งอีกแล้วไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดี
พ่อเด้อ
เดี๋ยวแบ่งเอาป่าเมื่อไหร่ก็เด้อซิมอน
ป่าเมื่อครั้ง
จังมาใหม่
ไปมาก
มันบ่ได้มีหม่องขังได้นี่
พ่อไปนอน ด้านไหนพ่อมึงลงเด้อ
คือประหมพร้อม